คนกินปูนึ่งไหมคะ
โอ้โห
กัน
โอ้โห
ก็คือยายฝนตัวใหญ่กว่าปู เหมือนส้มเลยอะ ดู อันนี้มันนะ อันนี้ไข่
อันนี้ไข่ปูนะเนี่ยเนาะโอ้โห โห น่ากินมาก
ไหนต้องบีบไข่ออกมานะ ไหน
อืม โอ้ ทำเลย
ข้าวใส่นะ
อื้อหือ
น้ำจิ้มราดนะ โอ้โหแบบไข่ คำใหญ่มาก
อืม
โอ้โห ดูทุกคน
โอ้ ราดน้ำจิ้มลงไป
ขอข้าวใส่หน่อย
โอเคอ่ะ
ก็ได้
โอเค
โอ้โหไข่แบบไข่แดงเลยอ่ะ
โอ้ โอเค น่ากินมาก อืมโอเคจ้ะ
มันๆเลยอ่ะ
อืม
น้ำจิ้มตำเองนะจ๊ะพริกเกลือ โอ้ยพริกอย่างนี้เลยพริกอย่างนี้เลย
จิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ ราดลงไปสวบโอ้ย โอ้โห ไข่เน้นๆโอ้โห
ไข่เน้น
ดูไข่อันนั้นสิ โอ้โห น่ากินมากคุณผู้ชมจ๋า
ๆมาราด
โอ้ โห ไข่เน้นๆนะจ๊ะ โอ้โห
มันกับไข่
มันมาก ว้าว น่ากินมากเลย อันนี้ โอ้โห ทั้งมันทั้งไข่สุดยอด
สุดยอด
โอเค จัดการเลยจ้ะ ช้อนบังเลย
อืม